สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาว Alisa.K นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูกิฟต์ คุณครูรับผิดชอบในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบทศนิยมที่ไม่เกิน 3 ตำแหน่งกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายและแสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหาของทศนิยมได้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปพบกับครูแนนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะในอักษรออนเลิร์น ที่ผ่านมานะคะเราได้พูดถึงการบวกและการลบทศนิยมใช่ไหมคะสำหรับคาบนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้การนำการบวกแล้วก็การลบทศนิยมเนี่ยไปประยุกต์กับโจทย์ในชีวิตประจำวันนะ เดาได้หรือยังว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนั่นเองสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ อยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะนักเรียน ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 87 นะ นักเรียนเปิดไปยังเอ่ย โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนการหาคำตอบของโจทย์ปัญหากันเลยนะ ในตอนที่เราเรียนเรื่องเศษส่วนเนี่ย เราก็ได้เจอกับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนใช่ไหมคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครูแนนก็ได้อธิบายขั้นตอนการทำโจทย์ปัญหาด้วย นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าทำยังไง ถ้าใครจำได้นะ มันจะเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ กับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะสำหรับการแก้ปัญหานะ ขั้นแรกก็คือนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ค่ะ อ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์ดีๆนะ ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง และเขาถามอะไรเรานะ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือการวางแผนแก้ปัญหาโจทย์นั่นเอง ซึ่งในขั้นตอนนี้จำได้ไหมคะว่าในเรื่องเศษส่วนเราทำยังไง เราใช้แผนภาพใช่ไหมคะมาช่วย และในขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะแก้ปัญหานะ หรือว่าการแสดงวิธีทำนั่นเอง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาคำตอบที่ได้จากขั้นตอนที่ 3 เนี่ยมาตรวจคำตอบนะคะว่ามีความสมเหตุสมผลไหม ถ้านักเรียนทราบถึงขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาแล้วเราก็จะมาดูตัวอย่างกันเลยนะ ตัวอย่างที่ 14 นะคะ ตัวอย่างที่ 14 เนี่ยโจทย์บอกว่าในการเดินทางไปโรงเรียนนะคะ กิตติเนี่ยเดินเป็นระยะทาง 0.5 กิโลเมตรนะคะ และเขาก็นั่งรถโดยสารต่อนะอีก 8.3 กิโลเมตรนะคะ โจทย์บอกเพิ่มว่ากิตติเนี่ยเดินทางเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ เราอ่านโจทย์จบแล้ว เราก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์ใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องค้นหาให้เจอเนี่ยมีอยู่2อย่างเนาะ อย่างแรกก็คือ โจทย์เขากำหนดอะไร โจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรมาให้บ้างคะ อย่างแรกที่เขาบอกเลยก็คือกิตติเนี่ยเดินนะเป็นระยะทาง 0.5 กิโลเมตรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนั่งรถโดยสารต่อไปอีก 8.3 กิโลเมตรนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องหาให้เจอก็คือ โจทย์ถามอะไร หรือว่าสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ซึ่งข้อนี้โจทย์ถามว่ากิตติเดินทางเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร เราวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้ว เราทราบถึงสิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วสิ่งที่โจทย์ถามแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันเนาะ โดยเราจะวาดแผนภาพขึ้นมานะคะ นักเรียน ซึ่งแผนภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่าถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะ ส่วนเล็กๆ ส่วนแรกตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่บอกว่า ระยะทางที่กิติเดินไปโรงเรียนเนี่ยเป็นระยะทาง 0.5 กิโลเมตรเนาะ แล้วก็ส่วนที่ยาวกว่าเนี่ยคือระยะทางที่กิตินั่งรถโดยสารนะคะ ก็เป็นระยะทาง 8.3 กิโลเมตร โจทย์เขาถามว่ากิติเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหม นักเรียนคิดว่าเราต้องเอา2บริเวณนี้บริเวณเล็กกับบริเวณใหญ่มาทำอะไรกันเอ่ย แน่นอนค่ะ เราต้องเอามันมารวมกันนั่นเอง รวมกันก็คือวิธีบวกค่ะ เรามาถึงขั้นตอนที่3แล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนของการแก้ปัญหานะ เช่นเคยค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยประโยคสัญลักษณ์นะ ประโยคนี้จะคอยบอกเราว่า ข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหานะสำหรับข้อนี้เราใช้วิธีบวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ก็คือ 0.5 บวก 8.3 นั่นเอง เรามาดูวิธีทำกันเลยสำหรับวิธีทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ทั้ง2อย่างเนาะข้อนี้โจทย์กำหนดให้2อย่าง อย่างแรกก็คือกิติเดินเป็นระยะทาง 0.5 กิโลเมตรนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขานั่งรถโดยสารเนี่ย เป็นระยะทาง 8.3 กิโลเมตรนะ แล้วโจทย์ถามว่ากิติเดินระยะทางเท่าไหร่ใช่ไหม ก็คือบรรทัดนี้ค่ะ กิติเดินทางเป็นระยะทาง เอาทศนิยม 2 จำนวนนี้บวกกันเนาะ เราเรียนเรื่องการบวกทศนิยมมาแล้วใช่ไหมคะ ทำยังไงนะ เอาหลักทางขวามือบวกกันก่อนใช่ไหมคะ ก็เอา 5 บวก 3 ได้ 8 เนาะ ต่อมาเอาหลักหน่วยบวกกันค่ะ 0 บวก 8 ได้ 8 แสดงว่ากิติเนี่ยเดินทางเป็นระยะทาง 8.8 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราจบขั้นตอนที่ 3 เราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วก็คือ 8.8 นะ เสร็จหรือยังคะ ยังนะ เรายังเหลือขั้นตอนสุดท้ายอีก นั่นก็คือเอา 8.8 เนี่ย หรือว่าคำตอบที่เราได้นะคะ ไปตรวจสอบก่อนว่าสมเหตุสมผลไหม เรามีวิธีตรวจสอบอย่างไรบ้างนะคะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ ก็คือเราจะพิจารณา ส่วนที่เป็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดทศนิยมนะคะ บวกกัน แล้วก็จำนวนที่อยู่ข้างหลังจุดทศนิยมนะคะ เพราะฉะนั้น 0 บวก 8 ตรงนี้ก็ได้ 8 เนาะ แล้วก็ 0.5 บวก 0.3 ตรงนี้เนี่ย ค่าของมันไม่ถึง 1 ใช่ไหมคะ แสดงว่าคำตอบที่เราควรจะได้เนี่ย มันควรจะมีค่ามากกว่า 8 เล็กน้อย แล้วคำตอบที่เราได้คืออะไรนะ คือ 8.8 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 8.8 เนี่ย มันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลใช่ไหม เพราะว่ามันมากกว่า 8 ขึ้นมานะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันบ้างนะ ตัวอย่างที่ 17 ค่ะ โจทย์บอกว่าเดือนแรกแม่จ่ายค่าไฟฟ้า 641.50 บาท เดือนที่ 2 จ่ายค่าไฟฟ้า 859.25 บาท เดือนที่ 3 จ่ายค่าไฟฟ้า 1,036.25 บาท รวม 3 เดือนแม่จ่ายค่าไฟฟ้ากี่บาท ขั้นตอนที่ 1 ในการแก้โจทย์ปัญหาเนาะก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งนักเรียนหาเจอไหมเอ่ยว่าข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ข้อนี้โจทย์กำหนด ค่าไฟฟ้าที่แม่จ่ายไปทั้ง 3 เดือนใช่ไหมคะ เดือนแรกเนี่ยแม่จ่ายไปเท่านี้ ส่วนเดือนที่ 2 จ่ายไปเท่านี้ แล้วก็เดือนที่ 3 จ่ายไปเท่านี้บาทนะคะ โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่าทั้ง 3 เดือนรวมกันเนี่ยแม่จ่ายเงินค่าไฟฟ้าไปเท่าไหร่และสำหรับขั้นตอนที่2นะคะก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะ เราจะใช้แผนภาพเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งครูแนนก็สร้างแผนภาพขึ้นมาเนาะ แผนภาพตรงนี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยแทนค่าไฟฟ้าของแต่ละเดือนเนาะ ก็คือของเดือนแรกของเดือนที่ 2 แล้วก็ของเดือนที่ 3 ใช่ไหมคะ ซึ่งโจทย์ถามว่า ค่าไฟฟ้าทั้ง 3 เดือนรวมกันเป็นเท่าไหร่คำว่ารวมกันนะนักเรียนก็ต้องเอาทั้ง 3 ส่วนมาทำอะไรกันเอ่ย เอามาบวกกันใช่ไหมคะแสดงว่าข้อนี้เนี่ยคือการบวกทศนิยมกี่จำนวน 3 จำนวนนะ ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมว่าทำยังไง เราไปถึงขั้นตอนที่ 3 กันเลยก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะ เราจะเริ่มต้นด้วยการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียนข้อนี้ก็เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะเราจะนำทศนิยมที่โจทย์กำหนดทั้ง 3 จำนวนมาบวกกันหรือว่ามารวมกันนะคะ วิธีทำ นักเรียนก็ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดเนาะซึ่งในตัวอย่างนี้เขาใช้วิธีการบวกทีละ 2 จำนวนนะคะก็คือเอาค่าไฟเดือนแรกกับค่าไฟเดือนที่2เนี่ยบวกกันก่อนนะ เราก็หาผลบวกนะคะ อันนี้เอา 2 เดือนแรกบวกกันแสดงว่าค่าไฟฟ้า 2 เดือนรวมกันมีค่าเป็น 1,500.75 บาทนะคะ หลังจากนั้นเอาค่าไฟของ 2 เดือนเนี่ยไปรวมกับค่าไฟเดือนที่ 3 นะคะก็คือเอาไปบวกกับ 1,036.25 นะคะนักเรียนจากนั้นนักเรียนก็ใช้การบวกตามแนวตั้งเนาะซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันมีตัวทด 1 แสดงว่าเป็นการบวกที่มีการทดเนาะ ถ้าเราบวกเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้คำตอบเป็น 2,537.00 บาทนั่นเอง จริงๆแล้วจุด00ตรงนี้อาจจะไม่เขียนก็ได้นะคะ เราจะเอาคำตอบที่เราได้จากขั้นตอนนี้เนี่ยไปทำอะไรนะ เอาไปตรวจคำตอบในขั้นตอนที่ 4 ใช่ไหมคะ เราจะตรวจว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมีความสมเหตุสมผลหรือเปล่าเราก็มาพิจารณาในส่วนของจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมรวมกันก่อนนะ เอา 3 จำนวนนี้บวกกันก็จะได้ 2,536 นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอา ตัวเลขหรือว่าจำนวนที่อยู่ข้างหลังจุดนะมารวมกันนะคะซึ่ง 3 จำนวนนี้รวมกันเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 1 พอดีเลย นักเรียนเห็นหรือยังเอ่ยว่าผลบวกของเราควรจะมีลักษณะยังไง มันจะต้องมากกว่า 2,536 นั่นเองซึ่งคำตอบที่เราได้คือ 2,537 ใช่ไหมคะ มันมากกว่า 2,536 เนาะแสดงว่าคำตอบที่เราได้ก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะ สำหรับคาบนี้นะคะเราก็ได้พูดถึงโจทย์ปัญหา การบวกทศนิยมใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนก็ได้เจอโจทย์แบบที่เป็นการบวกทศนิยม2จำนวนแล้วก็แบบบวก3จำนวนเลยหลักการบวกนะก็ยังเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยเรียนกันมานะคะแล้วก็ส่วนที่ต้องระวังเนาะนักเรียนต้องอ่านโจทย์นะอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะว่าโจทย์เขาให้อะไรมาเนาะและโจทย์ถามอะไรเรานะคะอันนี้คือขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ใช่ไหม แล้วขั้นตอนที่2ของการแก้โจทย์ปัญหานักเรียนต้องทำอะไรเอ่ย นักเรียนต้องวางแผนใช่ไหมคะ วางแผนแก้โจทย์ปัญหาเนาะโดยเราอาจใช้แผนภาพนะคะเข้ามาช่วยเราก็ได้เนาะเพื่อหาว่าข้อนี้เนี่ยต้องใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหานะ ต่อมาขั้นที่3เนี่ยนักเรียนก็ต้องแก้ปัญหาต้องลงมือทำนะก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะและขั้นสุดท้ายเอาคำตอบที่เราได้นะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ สำหรับคาบนี้คุณแอนฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่คาบหน้านะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะในอักษรออนเลิร์น สำหรับคาบที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการบวกทศนิยมใช่ไหมคะถ้าพูดถึงการบวกอีกวิธีหนึ่งที่ตามมาติดๆก็ต้องเป็นการลบนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงการลบทศนิยมนะคะซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 2 ของอักษรหน้าที่81นะคะ ถ้าทุกคนเปิดไปที่หน้า81ก็จะเจอหัวข้อการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยคุณแอนอยากพาดู รูปนิดนึงเนาะ ข้อนี้เนี่ยเราต้องการเอา 1.83 ลบกับ 1.72 นะคะโดยรูปตรงนี้เนี่ยถ้าเรานับช่องทั้งหมดเลยนะคะมันแทนด้วยทศนิยม 1.83 นะคะก็คือ1หน่วยกับอีก83ส่วนจาก100ส่วนทีนี้เราต้องการเอาออก 1.72 ใช่ไหมคะก็ตรงนี้หมายความว่าเราเอาออกไปเลย1หน่วยเต็มๆก็คือรูปนี้เนี่ยเอาออกไปเลยและเอาออกไปอีกเท่าไหร่คะ เอาออกไป72ส่วนจาก100ส่วนใช่ไหมคะก็คือบริเวณนี้นะที่จะเอาออกไปนะเพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยเราก็จะเหลือบริเวณสีม่วงอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเรานับช่องไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้11ช่องก็คือ11ส่วนจาก100ส่วน11ส่วนจาก100ส่วนเนี่ยก็แทนด้วย 0.11 แสดงว่าผลลบตรงนี้ที่เราต้องการหาในตอนแรกเนี่ยก็คำตอบคืออะไรคะนักเรียน คือ 0.11 นั่นเอง อ้าวแล้วการลบเนี่ยเราสามารถใช้การลบตามแนวตั้งเหมือนวิธีบวกได้ไหมคะได้แน่นอนค่ะหลักการเหมือนเดิมตั้งจุดตั้งแต่ละหลักให้ตรงกันเนาะแล้วก็เริ่มลบจากหลักที่อยู่ทางขวามือนะคะเห็นไหมคะขั้นที่1เนี่ยให้เราลบในหลักส่วนร้อยก็คือเอา3ลบ2ได้1ขั้นที่2ก็คือเอาหลักส่วน10ค่ะลบกัน ก็ได้8ลบ7ได้1และขั้นตอนสุดท้ายเอาหลักหน่วยลบกันค่ะ1ลบ1ได้0ได้ผลลบเป็น 0.11 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขอสรุปหลักการลบทศนิยมนิดนึงค่ะสำหรับการลบทศนิยมนะคะนักเรียนใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับเลยค่ะนั่นก็คือให้เราเอาจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันนะ โอเคเรามาดูตัวอย่างที่8กันเลยค่ะตัวอย่างที่8เนี่ยให้หาผลลบของ 1.8 ลบ 0.4 ซึ่งจะใช้แผนภาพช่วยก่อนนะ จากแผนภาพเนี่ยแทน 1.8 ใช่ไหมคะก็คือ1หน่วยกับอีก8ส่วนจาก10ส่วนและต้องการเอาออกเท่าไหร่คะนักเรียน 0.4 หมายความว่า4ส่วนจาก10ส่วนใช่ไหมเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะถูกดึงออกไปหรือว่าเอาออกไปนั่นเองจากรูปเนี่ยเราเหลืออยู่เท่าไหร่คะเราเหลืออยู่1หน่วยกับอีก4ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่าผลลบก็คือ 1.4 นั่นเอง อ้าวแล้วถ้าเราใช้การลบตามแนวตั้งบ้างล่ะ การลบตามแนวตั้งตั้งจุดตั้งหลักแต่ละหลักให้ตรงกันนะคะเริ่มลบในหลักที่อยู่ทางขวามือก็คือเอา8ลบ4ก่อนนะได้4นะคะแล้วก็เอาหลักหน่วยลบกัน1ลบ0ได้1ได้คำตอบเป็น 1.4 เท่ากันนะ เรามาดูตัวอย่างที่9ตัวอย่างที่9เนี่ยเราไม่ได้ใช้รูปมาช่วยแล้วนะเราใช้เป็นการลบตามแนวตั้งเลย โจทย์บอกว่าให้หาผลลบของ 2.38 ลบกับ 1.2 นะคะเรา เอามาเขียนตามแนวตั้งเราก็จะได้แบบนี้เนาะซึ่ง 1.2 เนี่ยเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเราสามารถเติม 0 เข้าไปอีก 1 ตัวเพื่อให้กลายเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วเริ่มลบเลยค่ะเอา8ลบ0ก็จะได้8 3ลบ2ได้1แล้วก็หลักหน่วย2ลบ1ได้1เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1.18 นะคะนักเรียน ครูแนนขออีก 1 ตัวอย่างตัวอย่างที่ 10 นะ ยังเป็นเรื่องการลบที่ไม่มีการกระจายอยู่นะคะ โดยตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งลบกันเลย เราก็เอามาเขียนตามแนวตั้งเนาะแบบนี้นะคะ โดยเราเริ่มลบจากทางไหนนะ จากหลักทางขวามือนะคะ ก็คือหลักส่วนพัน เอา 7 ลบ 5 ก่อนนะ ได้ 2 ต่อมา 2 ลบ 1 ได้ 1 แล้วก็หลักส่วน 10 ค่ะ 6 ลบ 4 ได้ 2 หลักหน่วยหลักสุดท้าย 4 ลบ 2 ได้ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 2.212 นะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวอย่างที่พาดูวันนี้ ครูแนนอยากพานักเรียนทุกคนทำโจทย์นะเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจวันนี้นะคะ โดยโจทย์ในวันนี้เนี่ยมาจากหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 2 นะคะ
การบ้าน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 84 85 88 และ 89 นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านเหมือนทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ